สวัสดีเพื่อนๆชาว Hatchty Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทรงจันทร์นะ ตั้งอยู่ที่ถนนสายหนึ่งนะอาอยู่ก่อนเลี้ยวซ้ายออกตัดใหม่นะ แล้วก็นี่คือเมนูของเขาครับ แล้วสิ่งที่เราสั่งก็คือนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกเนื้อวากิวนะ นี่สิ่งที่ได้นะครับ สุดยอด ดูเนื้อสิเพื่อนๆ แบบว่ามันแทรก <laughs> อร่อยบอกเลย นี่ผมก็ทำการชิมการกินนะครับ กินเต็มๆแผ่นไปเลย นี่เลยครับ อ่ะอ่ะกินสิเออ เป็นไง คือรสชาติละมุนมากเพื่อนๆ คือเนื้อเกรดดีมาก แล้วราคาแบบไม่แพงเลยนะ แบบแปดสิบเก้าบาทอ่ะ เออ แล้วคือแบบ อืม อร่อย เออ ลืมสั่งมีกากหมูด้วย อ่ะใส่กากหมูเพิ่มความนัวความอร่อยนะกะต่อกันเลย ก็คือรสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือก็คือเข้มข้นมากเลยนะเพื่อนๆ ก็คือแบบ อร่อยอ่ะ ผมบอกเลยดีมาก อย่างแจ่ม แล้วใกล้ๆด้วยอยู่สายหนึ่งนี่เอง อ่า อยู่ก่อนใต้สะพานกลับรถนะ อ่า แล้วนี่ก็คือที่ผมสั่งต่อมาก็คือวุ้นเส้นนะ อืม ก็คือการปรุงการอะไรก็คือคล้ายๆกันนะครับ ก็คือแบบรสชาติก็จะออกแบบเข้มข้น อ่า เข้มข้นน้ำตกมาก แล้วก็แบบมีรสชาติอมเปรี้ยวอมแบบอร่อยอ่ะ ก็คือรสชาติกลมกล่อมอ่ะ เออ โอเค ยังไงก็ขอฝากร้านอีกรอบนะ อ่า ร้านตั้งอยู่บนพุทธมณฑลสายหนึ่งนะ ก่อนเลี้ยวออกตัดใหม่นะ แล้วก็ฝากช่อง Hatchty Channel ด้วย โอเค บ๊ายบายครับ